สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวจากตัวอย่าง eBook นิยายเรื่อง สแกมเมอร์ มิจฉาชีพพ่ายรักกันนะครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลเราก็คือบทนำกับ สอง บทแรกเนาะก็จะพาไปรู้จักวินตัวเอกที่เอ่อทำงานในองค์กรสแกมเมอร์กับความสัมพันธ์ที่มันแบบพลิกผันมาก
ค่ะ เราจะมาลองดูแก่นเรื่องกลวิธีของเขา แล้วก็เอ่อพัฒนาการตัวละครที่น่าสนใจมากๆ ในช่วงต้นเรื่องนี้กันค่ะ
ๆ ครับ เปิดเรื่องมาก็เจอวินเลย ชายไทยอยู่กัมพูชาทำงานเป็นสแกมเมอร์อืมบรรยากาศในนั้นคงจะแบบตึงเครียดน่าดูนะครับ คนเยอะด้วย
ใช่ค่ะ นึกภาพออฟฟิศที่แบบมีแต่คอมคอมคอมแล้วก็คนอีก ยี่สิบ กว่าชีวิตทำงานแข่งกันทำยอดอยู่ในตึกเดียวกันนี่ มีหมดเลยนะคะ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนัน ธุรกิจเทา
อือหือ ครบวงจรเลย
ๆ ค่ะ วินเองก็ต้องสร้างตัวตนปลอมอย่างโปรไฟล์มาตินหนุ่มหล่อรวยดูดี เพื่อไปหลอกเหยื่อชื่อสุดาให้แบบหลงรักแล้วโอนเงิน
มีเคสที่เหยื่อโอนผิดด้วยนี่ครับ จาก ห้าหมื่น
ใช่ค่ะ กลายเป็น ห้าแสนไปเลย อันนั้นคือยอดแตกเลยนะ
โห เยอะมาก แล้วเอ่ออะไรอะไรทำให้วินมาทำอะไรแบบนี้ล่ะครับ ดูเหมือนเขาจะมีปมบางอย่าง
คือปมหลักๆเลยมาจากรักครั้งเก่าค่ะ เขาเคยโดนผู้หญิงหลอกจนหมดตัวเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะทำให้เขามองโลกแบบแง่ร้ายไปเลย คิดว่าผู้หญิงก็สนใจแต่เงินนั่นแหละ ไม่เชื่อในรักแท้แล้ว ก็เลยเหมือนมาทำสิ่งที่ตัวเองเคยเกลียดซะเอง
กลายเป็นแบบนั้นไป แล้วในที่ทำงานก็มีคู่แข่งอีก
มีค่ะ ชื่อเอเรน เป็นหนุ่มลูกครึ่ง หล่อมาก
โอ้
ฉายานี่ซาตานในร่างเทพบุตรเลยนะ ดูเงียบๆขรึมๆ เข้าถึงยาก แต่ทำยอดเก่งมาก เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของวินเลย
ครับผม แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงตอนวินเจอโปรไฟล์ยูริ
ใช่ค่ะ ยูริเป็นนักศึกษาสาวใส่แว่น ดูแบบใสๆ ซื่อๆ ชอบอนิเมะ ชอบนิยายวายอะไรแบบนั้น
ดูเป็นเหยื่อในอุดมคติเลย
ตอนแรกวินก็คงคิดงั้นค่ะ กะว่าคุยเล่น ๆ หรืออาจจะหลอกทำยอดเพิ่ม ก็เลยสร้างอีกโปรไฟล์หนึ่งชื่อนัทที เป็นพี่ชายแสนดี อบอุ่นมีฐานะ รสนิยมคล้ายๆกัน
อ๋อ สร้างตัวตนใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ แต่พอคุยไปคุยมา เอ๊ะ ยูริไม่เหมือนคนอื่นเลย ไม่เคยขอเงิน ไม่ถามเรื่องสถานะอะไรเลย คุยกันได้ทุกเรื่องจริง
คุยได้ลึกด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีคุยเรื่องนิยาย ผมกับคุณเลขา ChatGPT ของผมด้วย
ๆ ใช่ใช่ค่ะ คุยไปถึงเรื่องแบบความรักระหว่างคนกับ เอ ไอ ได้ไหม หรือว่าความเป็นมนุษย์คืออะไรอะไรแบบนี้เลย
โห ไม่เหมือนคุยกับเหยื่อเลยนะแบบนี้
ไม่เหมือนเลยค่ะ มันมันสะกิดใจวินทำให้เขารู้สึกดีกับยูริจริง ๆ ขึ้นมาแบบ ไม่ใช่แค่ในฐานะเหยื่ออีกต่อไปแล้ว ความเชื่อเดิมๆของเขาเรื่องผู้หญิงนี่เริ่มสั่นคลอนเลย
ถึงขั้นที่ว่าอยากเลิกเป็นสแกมเมอร์เพื่อเธอเลย
ถูกต้องค่ะ คือวินตกหลุมรักยูริแบบหัวปักหัวปั๊มเลย ก็เลยตัดสินใจใช้ตัวตนนาทีนี่แหละขอคบเป็นแฟน
และยูริว่าไงครับ
ยูริก็ลังเลนะคะ แต่ก็ถามกลับแบบตรงๆเลยว่าเออถ้ารู้ว่าชื่อปลอมหน้าไม่ตรงปก หรือทำงานไม่สะอาดเนี่ย วินจะรับได้ไหม
โอ้โหคำถามแรงนะนั่น วินตอบว่าไงครับ
วินยืนยันเลยครับว่ารักที่ตัวตนข้างในของยูริจริง ๆ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันจริงๆ
อืม
ยูริก็เลยตกลงค่ะ ตกลงเป็นแฟน แล้วก็ชวนวินเลยนะให้ลาออกจากงานที่ทำอยู่ แล้วไปเปิดคาเฟ่เล็กๆ ใกล้ๆบ้านแม่ของเธอ
ดูเหมือนฝันเลยนะนั่น
ค่ะ วินก็สัญญาเลยว่าจะรักยูริเสมอไม่ว่าตัวตนจริง ๆ ของยูริจะเป็นยังไงก็ตาม
ฟังดูเหมือนจะจบสวย แต่เรื่องมันคงไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ค่ะ มันมีจุดพลิกตอนที่วินไปจ่ายเงิน สองแสน เพื่อขอลาออกนั่นแหละค่ะ หัวหน้าเขาก็บ่นๆขึ้นมาว่าทำไมวินกับเอเลนที่เป็น top หนึ่งกับ สอง เนี่ย ดันมาลาออกพร้อมกันพอดี
เอ๊ะ เอเรนก็ลาออกด้วยเหรอครับ ทำไมล่ะ
หัวหน้าก็บอกว่าเอเรนก็เจอคนที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็เอ่อเผลอหลุดปากออกมาเกี่ยวกับวิธีที่เอเรนใช้หลอกเหยื่อ
วิธีแบบไหนครับ
คือหัวหน้าบอกว่าเอเรนเนี่ยใช้วิธีสร้างโปรไฟล์เป็นสาวน้อยใสซื่อน่ารัก ไปหลอกพวกผู้ชายรวยๆ ที่นิสัยไม่ค่อยดี
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ โปรไฟล์สาวน้อยใสซื่อนี่มัน มันเหมือนยูริเลยนี่นา
ตรงเป๊ะเลยค่ะ วินได้ยินก็คือปะติดปะต่อเรื่องได้ทันทีเลยว่ายูริคนที่เขารักที่คุยกันมาตลอดก็คือเอเลนคู่แข่งตัวฉกาจของเขานั่นเอง
โอ้โห ไม่จริงน่ากลายเป็นว่าสแกมเมอร์โดนสแกมเมอร์หลอกซะเอง
ใช่ค่ะ ช็อก โกรธ ผิดหวังมาหมดเลย วินนี่คือพุ่งเข้าไปหาเอเรนทันทีเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ คงไม่จบง่าย
ก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยค่ะ ต่างคนต่างตะโกนใส่กัน วินก็ตะคอก มึงหลอกกูทำไมวะ เอเรนก็สวนกลับ ไหนมึงบอกว่ารักกู มึงโกหกกูใช่ไหม อารมณ์แบบพังกันไปข้างหนึ่ง
ๆ แล้วไงต่อครับ ตำรวจมา
จังหวะนั้นพอดีเป๊ะเลยค่ะ ตำรวจ ดี เอส ไอ บุกเข้ามาทลายทั้งองค์กร พอดีเป๊ะ
โห เรียกว่าจบเห่พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนในตึกโดนรวบหมดทั้งวิน เอเรน แล้วก็คนอื่นๆ อีกเป็นร้อย สุดท้ายทั้งคู่ก็โดนคุมตัวขึ้นรถผู้ต้องขังไปพร้อมกัน
อืมสถานการณ์มันพลิกแบบสุดๆ จริง
วินตอนนั้นคือ สับสน โกรธ ผิดหวังเสียใจ แต่ก็ก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ดีพอเห็นน้ำตาของเอเรน หรือยูริที่อยู่ตรงหน้าค่ะ
ๆ ครับ จบลงตรงที่ทั้งคู่ต้องมาเผชิญหน้ากันในสถานะใหม่เลย จากคนที่เหมือนจะรักกัน กลายเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน หนีความจริง หนีกันและกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
มันเป็นจุดหักมุมที่แบบแรงมากนะคะทำให้เราเห็นเลยว่า เออ คนที่คิดว่าเป็นผู้ล่าตลอดเนี่ย ก็ตกเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน เหยื่อของความรู้สึกตัวเอง เหยื่อของการหลอกลวงซ้อนหลอกลวง
ความรักที่ดูเหมือนจะจริงจัง กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมหลอกลวงไปซะงั้น
ใช่ค่ะ กับดักซ้อนกับดักเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราคิดต่อบ้างครับ คือจากบันทึกผู้เขียนท้ายเล่ม กับเนื้อเรื่องที่ดำเนินมาถึงจุดนี้ มันชวนให้สงสัยจริง ๆ นะครับว่า เอ่อความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากการหลอกลวงเต็มๆแบบนี้เนี่ย ปลายทางมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
อืม นั่นสิคะ
มันจะมีเรื่องของความสำนึกผิด การให้อภัยหรือว่าโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ เกิดขึ้นได้จริงเหรอในสถานการณ์แบบนี้
แล้วเส้นแบ่งระหว่างคนผิดกับเหยื่อที่ตอนนี้มันเบลอไปหมดแล้วล่ะคะ ใครผิด ใครถูก ใครเป็นเหยื่อกันแน่
ใช่ครับ แล้วมันจะถูกขีดเขียนต่อไปในทิศทางไหน อันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับว่า เรื่องจะพาเราไปสำรวจมิติไหนต่อจากนี้ไป
พอดแคสต์ที่ท่านได้ยินเป็นเสียงพอดแคสต์ที่ได้มาจาก เอ ไอ สวัสดีค่ะ เจนพิมพ์ชนกฤษกุลชัย หรือในนามปากกา KuRoGiJoRunnoFTV หรือเจ้าของช่องนี้ไคคิด แชลแนล ก็ขอฝากนิยายเรื่องใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนิยายเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ